สวัสดีครับพี่น้องที่รักยินดี ต้อนรับเข้าสู่รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อ วันนี้โอเคปี 2025 เนี่ยเป็นปีแห่งการป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าหรือการครอบครองของพระเจ้า ช่วงนี้เราอยู่ในเรื่องของการครอบครองหรือครอบครองแบบกษัตริย์ด้วยการเข้าใจเรื่องการพิพากษาพี่น้องรักการที่เราจะเป็นตัวแทนของพระเยซูคริสต์ในการครอบครองโลกนี้จัดการทำลายการงานของมารกำราบสถานการณ์เราต้องเข้าใจเรื่องการพิพากษาซึ่งช่วงนี้ โอเคผมกำลังมุ่งเน้นเนื่องจากเมื่อวานนี้เราคุยกันเรื่องว่าพันธสัญญาใหม่คืออะไรทีนี้ตอนนี้ช่วงหนึ่งเราจะลงไปที่ชี้ถึงประเด็นของพันธสัญญาใหม่ชัดเจนวันนี้เราจะคุยกันใน ฮีบรูบทที่8ข้อ7ถึงข้อ8เอาละให้เราดำดิ่งไปที่พระคำของพระเจ้ากันเลยขอพระวิญญาณของพระเจ้าทรงโปรดทำงานแล้วก็ทรงสอนพระคำของพระองค์แก่เราอย่างชัดเจน พี่น้องที่รักครับให้เรามาดูกัน ดำดิ่งไปที่พระคำเลยฮีบรูบทที่8ข้อ7บอกว่าเพราะถ้าพันธสัญญาเดิมนั้นไม่มีข้อบกพร่องแล้วก็ไม่จำเป็นต้องมีพันธสัญญาที่2อีก โอเชเลยพี่น้องเห็นไหมครับว่าข้อแรก ในตอนนี้เรียกพันธสัญญาใหม่ว่าพันธสัญญาที่2คือเปรียบเทียบครับว่าพันธสัญญาเดิมหรือธรรมบัญญัตินั้นคือพันธสัญญาที่1โอเค แล้วก็ให้ผมบอกนะจริงๆแล้วมันมีพันธสัญญาเดิมกว่าหรือพันธสัญญาอับราฮัมซึ่งเราจะยังไม่คุยกันในตอนนี้เราคุยกันตามพระคัมภีร์ก่อนก็คือว่าพันธสัญญาใหม่เนี่ยเป็นพันธสัญญาที่2โอเคเมื่อนับจากพันธสัญญาเดิมแล้วพูดอย่างชัดเจนด้วยว่าถ้าพันธสัญญาเดิมนั้นไม่มีข้อบกพร่องแล้วซึ่งจริงๆแปลว่าพันธสัญญาเดิมมีข้อบกพร่องครับ โอเคซึ่งจริงๆแล้วเมื่อเราเปรียบเทียบมันชี้ให้เห็นว่าพันธสัญญาใหม่ไม่มีข้อบกพร่องครับ ฉะนั้นสิ่งที่เราต้องคิดคือข้อบกพร่องที่ว่านั้นคืออะไร เพราะว่าเมื่อเราดูในโรมบทที่7ข้อ12เนี่ยเปาโลสารภาพอย่างชัดเจนเลยว่าพระบัญญัติธรรมบัญญัตินั้นดีบริสุทธิ์ครบถ้วน โอเคดีครับรวมทั้ง1ทิโมธีบทที่1ข้อ8เนี่ยเปาโลก็พูดกับทิโมธีชัดเจนว่าธรรมบัญญัติดีถ้าผู้ใดใช้ถูก ตรงนั้นแหละที่เป็นปัญหาความหมายก็คือว่าถ้าใช้ผิดไม่ดีเอาล่ะให้เรามาดูกันต่อไปนะอย่างน้อยเรารู้แล้วอันหนึ่งก็คือพันธสัญญาใหม่เป็นพันธสัญญาที่2โอเคมานับจากพันธสัญญาเดิมหรือธรรมบัญญัติแล้วพันธสัญญาใหม่นั้นไม่มีข้อบกพร่องในขณะที่พันธสัญญาเดิมนั้นมีข้อบกพร่องดูต่อไปนะข้อ8ต้นข้อ8บอกว่า พี่น้องเห็นอย่างจริงๆแล้วเมื่อดูข้อ7เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ชี้ด้วยว่า เพราะพันธสัญญาเดิมเนี่ยมีข้อบกพร่องก็เลยจำเป็น ต้องมีพันธสัญญาใหม่พูดง่ายๆคือพันธสัญญาที่2หรือพันธสัญญาใหม่จำเป็นครับ ที่จำเป็นเพราะพันธสัญญาเดิมมีข้อบกพร่องให้เราดูต่อไปข้อ8บอกเพราะพระเจ้าทรงติเตียนพวกเขาว่าพี่น้องเห็นยังตรงนี้สื่อครับว่าไอ้ข้อบกพร่องที่ว่าเนี่ยโอเคข้อบกพร่องของพันธสัญญาเนี่ยไม่ใช่อยู่ที่ตัวของพันธสัญญาเอง แต่อยู่ที่ตัวของมนุษย์เพราะว่าพระเจ้าติเตียนมนุษย์เพราะอะไรครับเพราะว่าพันธสัญญาเนี่ยโอเคเป็นสิ่งที่ทำสองฝั่งครับ แล้วพันธสัญญาเดิมเนี่ยเป็นพันธสัญญาที่ทำสองฝั่ง ความหมายก็คือว่าถ้าชนชาติอิสราเอลเชื่อฟังเขาจะได้รับพระพร ถ้าเขาไม่เชื่อฟังเขาจะถูกสาปแช่งแต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับปัญหาก็คือถ้าเราไปดูพระคัมภีร์จริงๆแล้วไม่ใช่แค่เชื่อฟังต้องเชื่อฟัง 100% จะได้รับพระพร โอเคถ้าผิดข้อหนึ่งคือผิดทั้งหมดจะถูกสาปแช่งกาลาเทียบทที่3ข้อ10บอกอย่างนั้นยากอบบทที่2ข้อ10ก็พูดถึงทำนองนี้ว่าถ้าผิดข้อเดียวคือผิดทั้งหมด โอเคกาลาเทียบทที่3ข้อ10บอกถ้าผิดสักข้อหนึ่งก็คือถูกสาปแช่งฉะนั้นพี่น้องเห็นยังถามว่าข้อบกพร่องของพันธสัญญาเดิมหรือธรรมบัญญัติคืออะไร ข้อบกพร่องของพันธสัญญาเดิมหรือธรรมบัญญัติก็คือเพราะเป็นพันธสัญญาที่ผูกพันสองฝ่าย แล้วมนุษย์ไม่สามารถทำได้ 100% ซึ่งถ้าเราดูไปดูในโรมบทที่7เนี่ย ที่ไม่สามารถทำได้ทั้งๆที่มีเจตนาดีอยากจะเชื่อฟังเพราะว่ามันมีธรรมชาติบาป ที่อยู่ในตัวของคนนั้นซึ่งไหลมาจากอดัมพูดง่ายๆคือธรรมชาติบาปที่อยู่ในตัวของมนุษย์ที่อยู่ในตัวคนยิวนั้นทำให้เขาไม่สามารถที่จะเชื่อฟังธรรมบัญญัติได้และพอไม่สามารถเชื่อฟังธรรมบัญญัติได้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคำสาปแช่งครับ ฉะนั้นจำไว้นะว่าจริงๆแล้วสิ่งเดียวที่มาจากธรรมบัญญัติจริงๆคือคำสาปแช่ง เพราะว่าไม่มีมนุษย์คนไหนทำได้เพราะถ้าทำได้จะต้องทำได้ 100% แล้วมันไม่มีถ้ามีพระเยซูจะไม่ลงมาสิ้นพระชนตายไถ่บาปถูกฝังและเป็นขึ้นไม่ครับฉะนั้นจำไว้พันธสัญญาใหม่คือพันธสัญญาที่2เป็นเพราะพันธสัญญาแรกมีข้อบกพร่องและข้อบกพร่องนั้นอยู่ในส่วนของมนุษย์ก็คือมนุษย์มีธรรมชาติบาปและไม่สามารถเชื่อฟังได้และพอเชื่อฟังไม่ได้ก็คือตายก็คือถูกสาปแช่งดูต่อไป ข้อ8ในประโยควงเล็บบอกองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าในที่นี้คือพระบิดาดูเถิด วันเวลาจะมาถึง เมื่อเราจะทำพันธสัญญาใหม่กับชนชาติอิสราเอลและกับชนชาติยูดาห์อันนี้ทำให้เรารู้ข้อที่2ก็คือพันธสัญญาใหม่เนี่ยเป็นพันธสัญญาเห็นคำว่าวันเวลาจะมาถึงเมื่อเราจะก็คือพันธสัญญาใหม่เนี่ยเป็นสิ่งที่ทำหลังพันธสัญญาเดิมซึ่งเมื่อพระเจ้าพูดในตอนนั้นอ่ะโอเคอยู่ในเยเรมีย์ มันเป็นอนาคตของตอนนั้นแต่สำหรับเราคือเกิดขึ้นแล้วโดยพระเยซูคริสต์ ฉะนั้นสิ่งที่สองที่เราจะไปต้องรู้คือพันธสัญญาใหม่คือสิ่งที่มาหลังพันธสัญญาเดิม โอเคแล้วถ้าเราดูดีๆก็คือบอกว่าพระเจ้าทรงติเตียนคือทำให้เรารู้ได้ว่ามาหลังพันธสัญญาเดิมเนื่องจาก ข้อบกพร่องที่ว่าก็คือชนชาติอิสราเอลไม่สามารถเชื่อฟังได้ 100% จึงไม่สามารถที่จะบริสุทธิ์ไม่สามารถที่จะได้รับพระพร พี่น้องเห็นยังโอเค และจริงๆเนี่ยถ้าพี่น้องดูดีๆเนี่ยไปดูดีๆบอกว่าเมื่อพระเจ้าตรัสถึงพันธสัญญาใหม่นั้นหมายถึงว่าของเดิมก็เริ่มเสื่อมสูญตกรุ่นก็คือเมื่อพระเจ้าต้องเริ่มตั้งแต่เยเรมีย์บทที่30เมื่อพระเจ้าเริ่มพูดนะพันธสัญญาใหม่เริ่มตกรุ่นแล้วครับ แล้วก็พระเยซูทำให้สำเร็จโดยการตายถูกฝังเป็นขึ้นและเมื่อคนคนไหนตัดสินใจเชื่อพระเยซูคริสต์ พันธสัญญาเดิมหรือสิ่งที่เรียกว่าธรรมบัญญัติก็ไม่มีผลผูกพันจากคนนั้นอีกต่อไปจึงไม่ควรสอนธรรมบัญญัติให้กับผู้เชื่อและคริสเตียน ซึ่งจริงๆเมื่อเราไปดูเนี่ยใน1ทิโมธีบทที่1ข้อ8เมื่อเปาโลสอนทิโมธีซึ่งถ้าพี่น้องไปดูเนี่ยบทที่1เนี่ยพี่น้องจะรู้เลยอุปสรรคที่เปาโลกำลังพูดก็คือการสอนธรรมบัญญัติให้กับผู้เชื่อ ใน1ทิโมธีบทที่1ข้อ8พอเปาโลบอกว่าธรรมบัญญัติดีถ้าผู้ใดใช้ถูกชัดเจนนะพอข้อ9บอกเลยว่าโดยรู้ว่า ไม่ได้บัญญัติไว้สำหรับคนชอบธรรมแต่สำหรับคนอธรรมจบเลยครับเราเป็นใครเหตุนั้นเมื่อเราได้เป็นคนชอบธรรมโรมบทที่5ข้อ1พี่น้องเห็นยังพูดง่ายๆคือเปาโลเขียนชัดเจนตามพระคำตามที่ได้รับการดลใจจากพระเจ้าคือธรรมบัญญัติไม่ได้เขียนไว้สำหรับคนชอบธรรมเราเป็นคนชอบธรรมฉะนั้นธรรมบัญญัติจึงไม่ได้เขียนไว้สำหรับเราฉะนั้นการสอนธรรมบัญญัติให้กับคริสเตียนที่เป็นคนชอบธรรมจึงเป็นการสอนผิดวัตถุประสงค์เป็นการทำไม่ดีถ้าจะพูดตรงๆชัดๆคือบาปบาปคือการพลาดเป้า และพี่น้องที่รักนี่แหละเป็นสิ่งที่พอไหลไปจนถึงข้อ18ถึง19เนี่ยเปาโลโอเคสั่งศิษยาภิบาลทิโมธีบอกเลยว่าจงยึด ความเชื่อและจิตสำนึกว่าตนชอบไว้ซึ่งบางคนได้ละทิ้งความเชื่อของเขาจึงอับปางโอ้โหชัดเจน พี่น้องเห็นยังแปลว่ายังไงครับแปลว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามไม่ได้ยึดจิตสำนึกว่าตนชอบ ในที่สุดแล้วความเชื่อจะอับปางใช้ภาษาเรือคือล่มหรือตายหรือหลงหาย พี่น้องเห็นยังถ้าเปาโลจะต้องสั่งทิโมธีแบบนี้ แล้วเราที่เป็นสมาชิกธรรมดาคนที่เป็นสมาชิกธรรมดาจะต้องถูกสั่งมากกว่านั้นเท่าไหร่ความหมายก็คือว่าผมกำลังชี้ประเด็นเลย อันแรกที่คริสเตียนส่วนใหญ่ไม่รู้โอเคเหตุผลที่พระคัมภีร์บอกเหตุผลแรกที่ทำให้คนหลงหายจริงๆแล้วคืออะไรคือการไม่มีจิตสำนึกว่าตนชอบ คือการไม่มีจิตสำนึกว่าตนชอบธรรมแล้วถามว่าการที่ไม่มีจิตสำนึกว่าตนชอบธรรมมาจากอะไรการสอนธรรมบัญญัติให้กับคริสเตียน พี่น้องที่รักไปดูดีๆแล้วจริงๆการที่เปาโลสั่งทิโมธีว่าจงยึดแปลว่าอะไรแปลว่าครั้งหนึ่งพวกเราทุกคนมีครับ ฟังนะจิตสำนึกว่าตนชอบถ้าผมเคยพูดผิดผมแก้ใหม่จิตสำนึกที่ตนชอบไม่ได้อยู่ที่วิญญาณเพราะถ้าอยู่ที่วิญญาณเราไม่ต้องทำอะไรเลยมันสมบูรณ์แต่เมื่อเปาโลสั่งทิโมธีว่ายึดแปลว่าอยู่ที่จิตใจครับ แปลว่าครั้งหนึ่งยึดเนี่ยแปลว่ามีอยู่แล้วครั้งหนึ่งเราต้องมี พี่น้องที่รักให้ผมบอกเลยพวกเราหลายคนเนี่ยเราเริ่มต้นด้วยการเป็นบุตรน้อยเข้ามาซาบซึ้งในพระคุณของพระเจ้า แต่ถ้าเราไม่ได้รับคำสอนอย่างถูกต้องเราจะกลายเป็นบุตรคนโตที่คอยเท้าสะเอวแล้วตัดสินคนอื่น เพราะเราไม่เข้าใจเรากลายเป็นคนเคร่งกฎแต่เราจำเป็นต้องรู้และทำความเข้าใจความจริงข้อนี้อย่างชัดเจน คือพันธสัญญาใหม่พระเจ้าลบบาปทั้งหมด จำนะให้ผมพูดประโยคเท่ๆเลยพันธสัญญาใหม่พระเจ้าลบบาปตลอดไทม์ไลน์ ความหมายก็คือว่าในพันธสัญญาใหม่พระเจ้าไม่ได้ลบบาปตั้งแต่ตอนที่คุณเชื่อย้อนหลังไปจนถึงอดีตไม่ พันธสัญญาใหม่พระเจ้าลบบาปตลอดไทม์ไลน์อดีตปัจจุบันอนาคตตั้งใจไม่ตั้งใจใหญ่เล็กเจตนาไม่เจตนานานๆทำทีนานๆทำทีตราบใดก็ตามที่คุณเชื่อในพระเยซูคริสต์บาปได้รับการยก แล้วนี่แหละเป็นข้อดีครับ พี่น้องที่รัก อ่ะให้มาถึงข้อ3นะข้อ3พี่น้องเห็นว่าจะทำพันธสัญญาใหม่กับชนชาติอิสราเอลและกับชนชาติยูดาห์เพราะอะไรเพราะว่าพันธสัญญาเดิมพระเจ้าก็ทำกับอิสราเอลและยูดาห์แต่ในตอนนั้นเขายังไม่แยกไงตอนนี้เขาแยกแล้วความหมายคืออาณาจักรแตกแล้วอิสราเอลทางเหนือยูดาห์ทางตอนใต้พูดง่ายๆคือพันธสัญญาใหม่เนี่ยพระเจ้าทำกับชนชาติอิสราเอลถูกต้องครับเอ้าแล้วเราเข้ามาได้ไงเราเข้ามาเพราะโรมบทที่11ข้อ24บอกว่าชนชาติอิสราเอลนั้นปฏิเสธ พอเขาปฏิเสธเขาถูกหักเราซึ่งเป็นกิ่งมะกอกเทศป่าเลยถูกติดเข้าไปแต่ดั้งเดิมแล้วพระเจ้าทำกับ ชนชาติอิสราเอลและนี่เป็นสาเหตุที่ในที่สุดเดี๋ยวผมจะบอกในอนาคตแต่ให้ผมสรุปก่อนพี่น้องเห็นว่าคำที่อยู่เอียงๆที่บอกว่าเมื่อเราจะทำพันธสัญญาใหม่กับชนชาติ อิสราเอลและชนชาติยูดาห์นั้นอธิบายชัดมาจากเยเรมีย์บทที่31ข้อ31ซึ่งชี้ให้เห็นว่าพระคัมภีร์ตอนนี้พูดถึงพันธสัญญาใหม่ฉะนั้นให้เราสรุปพันธสัญญาใหม่จริงๆคืออะไรคือพันธสัญญาที่2เมื่อนับจากพันธสัญญาเดิมหรือธรรมบัญญัติซึ่งอันนั้นมีข้อบกพร่องอันนี้ไม่มีเพราะอะไรครับ เพราะพันธสัญญาใหม่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราพันธสัญญาใหม่นั้นพระเจ้าทำพันธสัญญาและพระเยซูเป็นตัวแทนฝ่ายเราจึงสำเร็จไปแล้วบาปจึงได้รับการยกทั้งหมดให้ผมได้ยินเราพูดว่าพี่น้องเห็นยังต่างจากพันธสัญญาเดิมซึ่งถึงแม้ว่าโมเสสเป็นตัวแทน โอเคแต่เป็นตัวแทนฝั่งพระเจ้านะ พอมาคุยกันก็คือชนชาติอิสราเอล โอเคจะต้องเป็นคนที่รักษาถ้าเขารักษาได้เขาได้รับการอวยพรถ้าผิดข้อหนึ่งติ้วตายครับ พี่น้องเห็นยังฉะนั้นพันธสัญญาเดิมมีข้อบกพร่องพันธสัญญาใหม่ไม่มีข้อบกพร่องเพราะอะไรเพราะไม่พึ่งอาศัยความสัตย์ซื่อของเราแต่พึ่งอาศัยความสัตย์ซื่อของพระเยซูคริสต์ตราบใดก็ตามที่พระเยซูสัตย์ซื่อพวกเราปลอดภัยบาปได้รับการยกทั้งหมดและสอง พันธสัญญาใหม่เป็นสิ่งที่ทำหลังพันธสัญญาเดิมและที่ต้องทำเพราะพันธสัญญาเดิมนั้นชนชาติอิสราเอลบกพร่องทำผิดไม่รักษาสัญญา และอันที่3ครับ พันธสัญญาใหม่เป็นสิ่งที่พระเจ้าทำกับชนชาติอิสราเอลเหมือนกับพันธสัญญาเดิมแต่ เราซึ่งเป็นคนต่างชาติได้ถูกนำเข้าไปต่อติดเนื่องจากชนชาติอิสราเอลโอเคไม่เชื่อฟังและถูกหักออกเราเพิ่งเป็นกิ่งมะกอกเทศป่าจึงเข้าไปแทนให้ผมได้เราพูดว่าพรุ่งนี้มาต่อโอเคจริงๆผมอยากจะต่อมากกว่านี้แต่พื้นที่ไม่ว่างฉะนั้นพรุ่งนี้มาต่อโอเคเอาล่ะพี่น้องที่รัก ให้เรามาดูมุมซ้ายล่างเขียนว่า Love Thailand 111 แปลว่ารักประเทศไทย111ก็คือพูดง่ายๆภายใน3ปี2028เราตั้งใจที่จะ <coughs> มีเป้าหมายที่จะเห็น คนไทยเป็นคริสเตียน1ล้านศิษยาภิบาล 10,000 คริสตจักร 10,000 แห่งโอเคซึ่งเราสามารถทำให้สำเร็จได้โดยการที่เราครอบครองด้วยการเข้าใจเรื่องการพิพากษาเราต้องเข้าใจก่อนว่าเนื่องจากพันธสัญญาใหม่เราได้ผ่านพ้นการพิพากษาไปแล้วไม่มีคำว่านรกสำหรับคนที่เชื่อว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าตายบนไม้เขนถูกฝังและเป็นขึ้นคนที่เชื่อแบบนี้บาปของคุณได้รับการยกโทษทั้งหมดเนื่องจากพันธสัญญาใหม่ไม่มีข้อบกพร่องคือไม่ขึ้นอยู่กับความสัตย์ซื่อของเราแต่อาศัยความสัตย์ซื่อของพระเยซูคริสต์ในฐานะตัวแทนฝ่ายเราให้ผมได้ยินและพูดว่า เอาล่ะ พี่น้องที่รักครับ แล้วก็โอเค จำไว้ว่าการที่เราจะทำให้เป้าหมายนี้สำเร็จได้เราจะต้องมีชีวิตที่ขับเคลื่อนไปด้วยพระมหาบัญชาตั้งใจครับตั้งใจที่จะใช้ทุกวัน โอเคถวายเกียรติแด่พระเจ้าป่าวประกาศพระกิตติคุณตั้งใจจะเป็นตัวแทนของพระเยซูคริสต์ในการครอบครองเพราะว่าเมื่อเรารู้แล้วว่าเราสมบูรณ์แล้วฉะนั้น เราจึงเป็นคนชอบธรรมครับ คำอธิษฐานของเราจึงมีพลังทำให้เกิดผลเมื่อเราเจอสิ่งต่างๆที่ไม่ถูกต้องมีโรคภัยไข้เจ็บขับออกครับเป็นตัวแทนของพระเยซูคริสต์เมื่อเจอสถานการณ์ต่างๆพายุเข้ายืนแล้วสั่งในนามพระเยซูคริสต์ให้มันออกไปเราเป็นตัวแทนของพระเยซูคริสต์โอเค วันนี้ผมได้รับการเปิดเผยสำแดงด้วยว่าพระเยซูบอก ในยอห์นบทที่17รู้สึกน่าจะเป็นข้อ20โอเคประมาณนั้น ออกประมาณข้อ22ว่าจริงๆแล้วพระสิริที่พระองค์ได้รับจากพระบิดาพระองค์ให้กับเราแต่ว่าเราได้รับพระสิริเดียวกัน ไว้ว่างๆจะอธิบายเรื่องนี้แต่จงเข้าใจเรื่องนี้เอาล่ะพี่น้องที่รักครับฉะนั้นอย่าลืมนะตั้งใจที่จะมีชีวิตที่ขับเคลื่อนไปด้วยพระมหาบัญชา ตั้งใจที่จะทำให้ประเทศไทยมาถึงพระเจ้าในลูกของเราโดยเริ่มต้นเรื่องแรกคือ ครอบครองโลกนี้เป็นตัวแทนเข้าใจเรื่องการพิพากษาเข้าใจว่าโดยพันธสัญญาใหม่เราได้ผ่านพ้นการพิพากษาไปแล้วและจงดำเนินชีวิตด้วยการซาบซึ้งในพระคุณ จงรู้ไว้ว่าตราบใดก็ตามที่พระเยซูคริสต์อยู่ที่สวรรค์ในฐานะตัวแทนของเราเราปลอดภัย คิดแค่นี้พอเรามีตัวแทนประกันที่ดีมากเวลาที่เราขับไปชนความหมายคือทำบาปผิดพลั้งต่างๆหาให้โทรเรียกอ้างพระนามของพระเยซูคริสต์พระเยซูก็จะชี้ที่พระโลหิตบอกว่าผมจ่ายไปแล้ว สรรเสริญพระเจ้าพี่น้องที่รักครับให้ดูเส้นขาวข้างล่างก็คือพี่น้องสามารถเสนอแต่งเพลงหรือว่าพี่น้องคนไหนอยากจะอยู่ในทีมของผม อยากจะช่วยกระจายอยากจะเรียนรู้วิธีแต่งเพลงคริสเตียนผมสอนให้หมดแต่มีเงื่อนไขนะว่าเมื่อคุณแต่งเสร็จปุ๊บคุณจะต้องเอาใส่ช่องและเราจะโปรโมท และถ้าเพลงของคุณไม่ถูกต้องตามพระคัมภีร์ผมจะสอนคุณถ้าคุณถ่อมใจทำแบบนี้เขียนมาเลยรวมทั้งถ้าคุณกดสับตะไคร้ โอเคช่องกดกระดิ่งพุ้งพิงกระดิ่งออโอเค คุณมีสิทธิ์ที่จะเสนอเพลงให้ผมเขียนถวายแด่พระเจ้าได้หนึ่งเพลงโอเค First come first serve นะใครมาคนนั้นมาก่อน แล้วก็พี่น้องสามารถส่งคำพยานเขียนคำขอบคุณพระเจ้าเขียนหัวข้ออธิษฐานรวมทั้งถ้าใครต้องการรักษาโรค เขียนลงไปในนามพระเยซูคริสต์แต่ผมบอกว่าคุณรับมหาสนิทคุณหายแล้ว เอาละพี่น้องที่รักครับให้ดูหนึ่งทางขวาอีกอันหนึ่งขอบัตรหนึ่งขอบัตรหนึ่งขอบัตรหนึ่งพี่น้องที่รักถ้าคุณได้รับพรสอนขอบัตรหนึ่งถ้าคุณได้รับพรจากสิ่งที่ผมสอนถ้าไม่ได้รับพรผ่านไปแต่ถ้าคุณได้รับพรสแกนหรือว่าใส่พร้อมเพย์0873855102โอนมาบาทหนึ่งโอเคแล้วผมอยากให้พี่น้องเป็นเพื่อนร่วมงานกับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แชร์โพสต์ต่อไปแบ่งปันให้เพื่อนของคุณได้ยิน โอเคแล้วก็นั่นแหละ ผมอยากให้พี่น้องส่งสลิปมา ในโพสต์ของผมที่อยู่ที่นั่นแหละที่อยู่ Facebook ส่วนในช่องที่อยู่ที่ YouTube ผมอยากให้พี่น้องเขียนไปว่าพี่น้องได้รับอะไรตั้งใจจะทำอะไรถามว่าทำอย่างนี้ทำไมถ้าพี่น้องช่วยกันทำแบบนี้พี่น้องจะเปิดการมองเห็นมันจะทำให้อัลกอริทึมหรือทำให้ Facebook ช่วยดันให้เกิดการมองเห็นเพื่อโพสต์ที่ดีๆจะถูกส่งออกไปให้ผมได้เราพูดว่าฉะนั้นอย่าลืมถ้าได้รับพรสอนขอบัตรหนึ่งโอเคอย่าลืมนะ เราอยู่ในพันธสัญญาใหม่ ซึ่งเป็นพันธสัญญาที่ไม่มีข้อบกพร่องเพราะไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรา พระเจ้าพระเยซูคริสต์โอเคทำกับพระเจ้าพระบิดาพันธสัญญาจบไปแล้ว แล้วก็พันธสัญญานี้มาหลังพันธสัญญาเดิมเนื่องจากพันธสัญญาเดิม มีข้อบกพร่องในส่วนของมนุษย์ขอบคุณพระเจ้าพันธสัญญาใหม่พระเยซูเป็นตัวแทนตราบใดก็ตามที่พระเยซูได้รับการยอมรับเราปลอดภัย ตราบใดก็ตามที่พระเยซูยังเป็นตัวแทนฝั่งเราอยู่ที่สวรรค์เราปลอดภัยมารไม่สามารถฟ้องอะไรได้พระเยซูชี้ไปที่พระเดช เราแค่เห็นด้วยกับพระองค์ และให้รู้ไว้ว่าจงขอบคุณพระเจ้าที่ถึงแม้พันธสัญญาใหม่จะไม่ได้ทำกับเราโดยตรงแต่เราได้ถูกนำเข้าไปติดเนื่องจากคนอิสราเอลปฏิเสธพระเยซูคริสต์เอาละ พี่น้องที่รักครับให้เรามารับมหาสนิทซึ่งแปลว่าสนิทมากพระกายของพระเยซูคริสต์แตกหักเพื่อเราให้ดีผมเป่าประกาศถึง โรคภัยไข้เจ็บทั้งหมดที่ออกไปผมเป่าประกาศถึงสิ่งดีทุกประการ พระสิริสง่าราศีความปลอดภัยโรคภัยไข้เจ็บหายไปในนามพระเยซูคริสต์ พระฤทธิ์พูดสิ่งดีเพื่อเรา หนึ่งในสิ่งดีเหล่านั้นก็คือพูดตามผม พันธสัญญาใหม่ลบบาปตลอดไทม์ไลน์ จงเข้าใจความจริงข้อนี้ไว้ว่างๆผมจะแต่งเพลงนี้ นี่เป็นจุดที่เราจำเป็นต้องเน้นเพราะว่าคนส่วนใหญ่พูดหรือไม่พูดเนี่ยมักจะสื่อออกมาในทำนองว่าเมื่อเราเชื่อพระเจ้าเราได้รับการอภัยตั้งแต่ปัจจุบันเลื่อนไปจนถึงอดีตทั้งหมด แต่ความเป็นจริงก็คือโอ้ผมเห็นว่าตัวเอง โอเคถูกต้องครับแต่ความจริงก็คือพันธสัญญาใหม่พระเจ้ายกโทษบาปทั้งหมด โอเคนี่เป็นสาเหตุที่ พระคัมภีร์บอกว่าไม่มีจิตสำนึกว่าบาปอีกต่อไปเลยเพราะอะไรเพราะว่าบาปไม่ได้รับการ ปกปิดเหมือนพันธสัญญาเหมือนเครื่องบูชาในพันธสัญญาเดิมเนื่องจากเป็นของแท้เมื่อเราเชื่อพระฤทธิ์ของพระเยซูคริสต์ชำระบาปของเราทั้งหมดฉะนั้นจงดำเนินชีวิตด้วยความเข้าใจเรื่องนี้แล้วอย่าผสมพันธสัญญาโอเคอย่าผสมเด็ดขาดให้ผมบอกอย่างเช่นพี่น้องเข้าใจไหมว่าถ้าพี่น้องเอาน้ำฝนมาองค์หนึ่งใสสะอาดมากแล้วพี่น้องเอายาพิษหยดไปหยดหนึ่งพี่น้องจะเรียกน้ำในโอ่งนั้นว่าอะไร พี่น้องจะเรียกว่ายาพิษใช่ปะ เช่นเดียวกันเมื่อมีการผสมพันธสัญญาเดิมกับพันธสัญญาใหม่ มันจะกลายเป็นยาพิษ เพราะว่าพระคัมภีร์บอกว่า โอเคพันธสัญญาเดิมที่เขียนบนแผ่นหินเนี่ยตามตัวอักษรฆ่าให้ตาย นี่เป็นสาเหตุที่หลายคนไม่โตเพราะคุณไม่เข้าใจคุณจำเป็นต้องดื่มพันธสัญญาใหม่เพียวๆไว้ผมบอกคุณชัดๆก็คือจริงๆแล้วพันธสัญญาเดิมก็มาจากพระเจ้าถูกต้องครับแต่มีจุดประสงค์ของพันธสัญญาเดิมคือชี้คนมาถึงพระเยซูคริสต์ไม่เคยมีจุดประสงค์ว่าคุณจะทำได้เพราะไม่มีใครทำได้ แต่มารได้ลอบเข้ามาและบิดพลิ้วทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าพระเจ้าต้องการให้เราทำตาม 100% ไม่จริงครับ พันธสัญญาเดิมเป็นแค่บทเฉพาะกาลพระเจ้ารู้อยู่แล้วมนุษย์ทำไม่ได้เพื่อจะชี้คนมาถึงพระเยซูคริสต์พอ พอธรรมบัญญัติพาคนมาถึงพระเยซูคริสต์ธรรมบัญญัติก็บรรลุผลสมบูรณ์ครับไม่ใช่ผิดพลาดแต่สมบูรณ์มาถึงพระเยซูคริสต์จึงไม่ได้มีบทบาทอีกต่อไปไว้ว่างๆเราจะคุยกันเรื่องนี้จงเข้าใจเรื่องนี้ในนามพระเยซูคริสต์พี่น้องที่รักครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ดูด้วยกันในกลุ่มเซลล์ดูด้วยกันในครอบครัวโอเคแล้วคุยกันส่วนไหนที่ยากหยุดอธิบายให้ลูกฟัง แล้วก็ทรงสัตย์ซื่อในการส่งต่อคำสอนนี้ไปอย่างน้อยที่สุดกดไลค์กดแชร์เขียนคอมเมนต์โอเคมีหัวข้ออะไรที่ถามเขียนลงไปข้างล่างที่สำคัญอย่าลืมพุงพิงกระดิ่ง โอเคกด Subscribe แล้วก็กดติดตามเพื่อในที่สุดคุณจะไม่พลาดเลยฟังนะครับ เมื่อเวลานี้มาถึงเนี่ยผมได้ปล่อยคลิปไปแล้วก็คือประมาณ 6:30 นเนี่ยจะมีคลิปเพลง ที่ชื่อว่า นั่นแหละนักนมัสการรักพระคำพี่น้องจงไปไม่ใช่ฟังเปิดแล้วนมัสการแล้วกลับใจใหม่คนที่เป็นนักนมัสการที่แท้จริงไม่ใช่แค่นักร้องนักดนตรี จะต้องรักพระคำของพระเจ้าให้ผมได้ยินพูดว่าเอาละให้ทุกคนพูดตามผมว่าชีวิตของฉันขึ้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 นพูดชาโลมพระเจ้าบอลครับ อาเมน